เรื่องถัดไปนะครับ เป็นการบำรุงรักษาระบบป้องกัน Erosion และก็ Landslide ตามแนวท่อส่งก๊าซในพื้นที่เขตป่าและ ภูเขาสูงชันนะครับ เราได้รับเกียรติจากคุณกิตติศักดิ์ใจเพียรนะครับ ท่านเป็น ช่างเทคนิคที่เชี่ยวชาญนะครับ ทางด้านการ ก่อสร้างระบบป้องกัน โดยวิธีธรรมชาติในพื้นที่สูงชันนะครับ ของบริษัทปตท.จำกัดนะครับ ประวัติการศึกษาท่านจบวิศวกรรมโยธาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับ แล้วก็ได้ ปฏิบัติงานก่อสร้างนะครับ ที่มีข้อจำกัดนะในพื้นที่อุทยานพื้นที่ป่าไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูกันว่า แนวทางเป็นอย่างไร และ เวลาที่เราไปเจอในกรณีจริงๆเนี่ยนะครับ ออกแบบไปแล้วเนี่ย มันก่อสร้างได้ไหม มีวิธีการในการไป ก่อสร้างจริงอย่างไรบ้างนะครับ เราจะได้เห็นวิธีการเทคนิคดีๆ แล้วก็การนำไปใช้เนี่ยจากท่านวิทยากรครับ
ครับสวัสดีท่านอาจารย์สุทธิศักดิ์และก็ท่านผู้สัมมนาทุกท่านนะครับ กับผมนายกิติศักดิ์ใจเพียรนะครับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเชิญจากทางวสท.ในวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงนะครับเพราะว่า ลักษณะบรรยายอย่างนี้ไม่เคยบรรยายนี่คือครั้งแรกในชีวิตนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับเพราะว่า จะได้ทานข้าวเที่ยงกันเร็วๆ ครับในหัวข้อนี้นะครับในเรื่องของการบำรุงรักษา และการป้องกัน Erosion และ Landslide ในเขตภูเขาสูงชันเนี่ยของปตท.เนี่ยก็จะ มีรูปแบบต่างๆก็จะได้นำมาเสนอต่อไปนะครับ เรามาดูก่อนว่าทำไมเราต้องทำเพราะว่าหนึ่งคือแนวท่อของเราเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยวางแนวท่อเนี่ยอยู่บนภูเขานะครับในเขตพื้นที่ป่าและภูเขาเนี่ยประมาณ50กิโลเมตรนะครับแนวท่อของเราเนี่ยก็จะรับแก๊สนะครับจากฝั่งพม่ามาไป3แหล่งด้วยกันนะครับแล้วตอนนี้ก็คือยาตนาเยตกุลและก็ซอนติก้านะครับ ลักษณะของแนวท่อก็จะผ่านภูเขานะครับระยะทางประมาณ50กิโลเมตรนะครับ เรื่องของเรื่องในการวางถนนเนี่ยก็ประมาณ87กิโลเมตร ค่ามูลค่าการส่งแก๊สปริมาณการส่งแก๊สก็ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ในการที่จะ นำมาเป็นพลังงานให้ประเทศก็ประมาณ 25% นะครับของพลังงานทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็น scope ในเรื่องของการบำรุงรักษาท่อต่างๆนะครับของเราก็จะเป็นมีเรื่องของการ run pick สำรวจ พื้นที่ในผิวของท่อนะครับว่ามีการผุกร่อนประการใดนะครับและในเรื่องของการ patrolling ต่างๆในเรื่องของการ patrolling แนวท่อและสำรวจแนวท่อเนี่ยก็จะมีลักษณะของการ ทั้งขับรถสำรวจนะครับขับรถสำรวจนี่ก็ใช้1 อาทิตย์ต่อครั้งนะฮะเดินสำรวจ6เดือนต่อครั้งแล้วก็บินสำรวจนะครับนี่ก็เป็น พอดีได้รับเกียรติจากทางท่านอาจารย์สุทธิศักดิ์ไปร่วมบินสำรวจด้วยนะครับในปีที่แล้ว มาดูสภาพปัญหากันนะครับ สภาพปัญหาของเราก็อย่างที่บอกครับเรื่องของ แนวท่อที่บนภูเขาเนี่ยมันก็จะเกิดในเรื่องของ erosion และ landslide ได้ง่ายในเขตพื้นที่ภูเขาสูงชันนะครับซึ่งปัญหาที่เราพบมาตลอดระยะเวลาที่วางท่อมาเนี่ยก็คือ ในเขตพื้นที่บริเวณ KP 0 ถึง 50 นะครับก็คือส่วนที่วางอยู่บนภูเขานี่ก็จะเป็นลักษณะของแนวท่อที่วาดผ่านภูเขานะครับ และเมื่อปีพ.ศ. 2550 เนี่ยเราสำรวจพบว่า คือในปีนั้นฝนตกเยอะมากนะครับแล้วก็เกิดการ erosion และ landslide เนี่ยทั้งหมด 58 จุดนะฮะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคต่างๆที่ทางเราได้ทำขึ้นมานะครับในเรื่องของตั้งแต่เริ่มการก่อสร้างก็ทำเป็นลักษณะของ คันดินแบบก้างปลาเพื่อเดนน้ำออกจากแนวท่อส่งก๊าซนะครับรวมทั้งตัดเป็นลักษณะของขั้นบันได ก็คืออันนี้ก็ตามที่ดีไซน์ออกมานะครับรวมทั้งใช้เทคนิคในเรื่องของการใช้ soft plug เพราะว่าในเรื่องของการขุดวางท่อเนี่ยแน่นอนว่าดินบริเวณที่เราขุดออกไปเนี่ยโดนรบกวนแล้วเพราะฉะนั้นในบริเวณที่ดินที่รบกวนเนี่ยน้ำเขาก็จะซึมลงมาได้ในร่อง trench นะครับเราเรียกว่าร่อง trench ทีนี้เวลาน้ำมันซึมลงไปมากๆเนี่ย ดินมันก็จะรับไม่ไหวแล้วก็จะสไลด์ลงมาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีทำเป็น soft plug เรียกว่า soft plug นะครับเพื่อ drain น้ำออกในบริเวณร่อง trench แล้วก็ทำเป็น berm นะครับลักษณะนี้เพื่อ drain น้ำออกซ้ายขวา นะครับรวมทั้งใช้เทคนิคทางด้านพฤกษศาสตร์เข้ามาช่วยนะครับในบริเวณที่ ไม่สามารถที่จะก่อสร้างในลักษณะของการใช้คอนกรีตหรือว่าใช้วัสดุที่แปลกปลอมธรรมชาติได้นะครับก็จะมีลักษณะต่างๆด้วยกันนะครับดังนี้ก็คือเป็นส่วนใหญ่ก็จะใช้หญ้าแฝกนะครับรวมกับใช้วัสดุธรรมชาติเช่นไม้ไผ่ นะครับ อันนี้ก็เป็น case study ที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ บริเวณที่เราก่อสร้างทำแม้ว่าเราจะทำลักษณะของการ protection ไปแล้วเนี่ย แต่ว่าเมื่อเวลามันผ่านไปประมาณสัก 2-3 ปีเนี่ยมันเริ่มเกิด landslide ขึ้นอีกนะฮะ ลักษณะนี้นะครับอันนี้แนวท่อ ระยะห่างก็ประมาณ2 เมตรซึ่งถือว่ามีผลกระทบกับแนวท่ออาจจะมีผลกระทบแนวท่ออย่างมากนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นเคสต่างๆที่เกิดขึ้นมานะครับ นี่ก็เป็นสถิติที่เกิดขึ้นนะครับเห็นว่าแกน y เนี่ยก็คือปี แกน x ก็คือจุดที่เกิดขึ้นจะเห็นว่าเราก่อสร้างทำลักษณะป้องกันไปแล้วเมื่อปี 47 แต่ปี 48 ก็ยังมีอยู่บางส่วนนะฮะปีพอ 3-4 ปีเข้าไปก็เกิดซ้ำกันอีก ทีนี้ไอ้การที่เกิดซ้ำเนี่ยมันเป็นปัญหา เพราะว่าสร้างซ่อมไปแล้วสร้างระบบป้องกันไปแล้วทำไมยังเกิดซ้ำอีกนะฮะ เราก็มาเก็บสถิติใหม่เก็บว่าไอ้ที่มันเกิด landslide และ erosion เนี่ยจุดเก่ามีกี่จุดจุดใหม่เกิดขึ้นกี่จุดนะฮะก็ตามกราฟนี้นะฮะ และแน่นอนครับก็มาทำการวิเคราะห์ว่าสาเหตุที่มันเกิด landslide และก็เรื่องของ erosion เนี่ยมันเกิดจากปัจจัยอะไรบ้างนะครับ ก็หลักๆแล้วของเราเนี่ย ในเรื่องของปัจจัยทางด้าน load เนี่ยคงไม่มีเพราะว่าเราไม่มีการก่อสร้างอะไรบนต่างๆ บนแนวท่อ เช่นออกแบบ ลักษณะของสิ่งปลูกสร้างบนแนวท่อที่รับน้ำหนักเยอะเนี่ยไม่มีอยู่แล้ว เราก็มาพอยในเรื่องของ environment อย่างเดียวนะครับ ก็คือเรื่องของน้ำฝน นะครับ นี่ก็เป็นภาพที่ปัญหาที่เกิดจากการที่ ไม่มีหญ้าคลุมดินนะครับ แล้วก็มีน้ำฝนตกลงมาในปริมาณมาก แล้วก็เกิด landslide ขึ้น นะครับ แนวทางการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่ของเราเนี่ยมันเป็นเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาตินะฮะทองผาภูมิ ทีนี้เวลาการที่จะเข้าไปแก้ไขและดำเนินการใด ๆ เนี่ยก็ต้องผ่านกระบวนการในเรื่องของการขออนุญาตให้มันเป็นไปตามกฎระเบียบของอุทยานแห่งชาติ ทุกอย่างนะครับ เรื่องของเครื่องมือหนัก เครื่องจักรกล วัสดุซีเมนต์ปูนหินทรายอะไรอย่างเงี้ยเข้าไม่ได้ เอาเข้าไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นมีแนวทางเดียวก็ที่จะทำได้ก็คือใช้เทคนิคธรรมชาติเข้ามาช่วย แล้วก็ใช้แรงงานคนเป็นหลักนะครับ อันนี้ก็เป็นเคสอีกเคสหนึ่งที่เราทำขึ้นมาเดี๋ยวเห็นว่าบริเวณแนวท่อของเราเนี่ยดินมันสไลด์ลงไป ระยะตรงนี้ประมาณ150 เมตรนะครับ เนี่ยนะครับ ทีนี้เราก็มีการไปเก็บข้อมูลแล้วก็ลองดีไซน์ออกแบบว่าจะทำยังไง แนวทางที่เราทำได้ก็คือก็ มันสไลด์ไปแล้วก็เอาดินมันกลับเข้ามาซะทำเป็นลักษณะของกำแพงกันดินโดยใช้กระสอบการเรียงกระสอบนะเข้าไป อันนี้ก็เราก็โชคดีอย่างหนึ่งคือเราได้ผู้รับเหมาที่เขาคลุกคลีอยู่กับพื้นที่ ซึ่งผู้รับเหมาของเราเนี่ยก็ทางคุณเมธีเนี่ยเขาก็เป็นผู้รับเหมาที่ทำเหมืองแร่เก่าในพื้นที่นะครับ ก็มาดีไซน์ออกแบบร่วมกัน ก็ใช้เป็นลักษณะกระสอบเรียง กระสอบขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นภาพนะครับ รวมทั้งมีการดีไซน์ในเรื่องของการระบายน้ำในร่อง trench ต่างๆนะครับ ว่าเพียงพอไหม แล้วก็ใช้ทางโปรแกรม KU Slope ของทางมอเกษตรนี่นะครับมาวิเคราะห์ก็ปรากฏว่า ก็โอเคมันผ่านนะพอมันผ่านเราก็โอเคงั้นเราก็ใช้วิธีนี้เลย ใช้แรงงานคนเป็นหลัก แล้วก็ใช้แรงงาน ลักษณะของการเรียงกระสอบเป็นกำแพงกันดินนี้ขึ้นมา อันนี้ก็เป็น รูปที่ ขั้นตอนการทำนะครับก็อันดับแรกเราก็ทำการ cut slope ไอ้ดินที่บริเวณ cut slope ออกเนี่ยนะครับเราก็เอาดินบริเวณเนี้ยกรอกใส่ในกระสอบดินไว้ เพื่อที่จะเอากระสอบดินเนี่ยไปเสริมในจุดที่มันเกิด landslide ลักษณะนี้นะครับคือลักษณะที่เราก่อสร้างเนี่ยก็จะทำจากชั้นล่าง ขึ้นด้านบน และบางจุดก็จะมีจากทำบนลงล่างถ้า cut slope เนี่ยจะทำจากบนลงล่างนะครับแล้วก็ เรียงกระสอบกำแพงกันดินเนี่ย จากล่างขึ้นบน ลักษณะการเรียงก็จะเรียงให้มันเป็นชั้นเหมือนขั้นบันไดนะครับแล้วก็มีการปักไม้เพื่อที่จะเสริมความแข็งแรงรวมทั้งก็มีการ ใส่ท่อระบายน้ำรวมทั้งปูพลาสติกไอ้ชั้นที่ปูพลาสติกเนี่ยต้องใส่ท่อระบายน้ำเพราะว่าเราไม่ต้องการให้น้ำมันซึมลงไปได้เร็ว นะครับเดนน้ำออกให้เร็วมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปที่ จากเรียนกระสอบตรงนี้นะครับเห็นว่าประมาณ3ชั้นระยะทั้งหมดก็ กว้างประมาณ200เมตรนะครับสูงประมาณ150เมตร แล้วก็ทำเป็นคันเบิร์มเพื่อระบายน้ำออกซ้ายขวา นะครับ อันนี้เป็นภาพ ที่ณปัจจุบันนี้นะครับก็สามารถอยู่ได้นะครับ ทีนี้ไอ้การที่เราทำแบบนี้เราก็มามองว่าเฮ้ยมันของเราวิธีเราทำมันถูกต้องไหม คนอื่นเขาทำยังไง แล้วก็โชคดีอย่างหนึ่งก็คือเราได้ทางทีมอาจารย์ท่านดร.สุทธิศักดิ์นะครับเข้าไปช่วยในการวิเคราะห์ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ผมแปลกใจมากเลยเรื่องของโปรแกรม Dynaslide ที่ทางอาจารย์ท่านได้ทำมาก็คือ ค่อนข้างที่จะตรงกับบริเวณที่มันเกิดแลนด์สไลด์ขึ้น ในอดีตนะฮะ ผมก็ถามอาจารย์ว่าเอ๊ะอาจารย์รู้หรือเปล่าว่า ของเรามันเคยเกิดขึ้นมาก่อนท่านอาจารย์บอกว่าไม่รู้ดูตามโปรแกรมแล้วก็ไปดูหน้างาน ซึ่งปรากฏว่าไอ้จุดที่แดงๆนะฮะมันคือเกิดแลนด์สไลด์เนี่ย มันตรงกับจุดที่มันเคยเกิดในอดีตเลยทั้งหมดเลย ซึ่งก็เป็นโปรแกรมที่น่าสนใจมากครับตัวโปรแกรม Dynaslide ชื่อถูกนะครับอาจารย์ ครับ หลังจากนั้นทางท่านอาจารย์ก็มา rank ให้ว่าไอ้จุดต่างๆที่มันเกิด landslide ตามโปรแกรม Dynaslide วิเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ยอันไหนคือ rank A อันไหนคือ rank B นะฮะ rank A rank B เป็นยังไงก็นี่ครับ rank A ก็คือไอ้จุดที่มันมีความเสี่ยงเลยที่จะเกิด มีผลกระทบกับแนวท่อ rank B ก็เป็นจุดที่มันที่จะ ทำไปแล้วแต่ว่าก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับ ในเรื่องของการที่จะเกิดได้ rank C นี่ก็จะเป็นพื้นที่ราบๆส่วน rank D ก็เป็นพื้นที่ราบปกติ นี่ก็เป็นภาพที่ทางอาจารย์ได้ไปร่วมเดินสำรวจแล้วก็ไปให้อาหารตัวทากกันนะฮะ 3-4 ตัวไปด้วยกัน ทางคุณแอมก็ได้ไปด้วยมั้งครับเรื่องนี้นะครับมาด้วยวันนี้ นี่ครับอันนี้ก็เป็นภาพที่เราเก็บข้อมูลมานะครับเห็นว่านี่ก็เกิดแลนด์สไลด์ลงไปนี่ก็ทำลักษณะการเสริมเป็นเรียงกระสอบแล้วก็กำแพงกันดินขึ้นมา ทีนี้มาดูจุด อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าเป็นจุดที่เพิ่งเกิดเมื่อไม่นานมานี้นะฮะซึ่งไอ้ตัวนี้แหละที่ผมก็ต้องรีบโทรหาท่านอาจารย์ดร.สุทธิศักดิ์เลยว่าเพราะว่ามันเป็นค่อนข้างวิกฤตนะฮะเพราะว่าแนวท่อของเราเนี่ยวางอยู่บน สันเขา ตรง slope เนี่ยนะฮะ บริเวณ slope เนี่ยก็เกิดตัว landslide บางส่วนขึ้น และมี indicator ตัวหนึ่งที่เราค่อนข้างที่จะซีเรียสก็คือเกิด รอย crack เกิดขึ้นนะฮะ ซึ่งลักษณะนี้มันก็จะทำให้ ตัวพื้นที่ตรงนี้เกิด landslide และเมื่อ landslide มากๆเนี่ย ทำให้ท่อของเราเนี่ยมันก็จะเกิดเป็น overspace แล้วก็จะทำให้ overstrength เกิดขึ้นได้ ถ้ามันเกิดอย่างนั้นก็ต้องทำการ นะครับแน่นอนครับหยุดส่งก๊าซแล้วก็ทำการซ่อมบำรุง นะครับ นี่ลักษณะการสไลด์นะฮะ อันนี้ดินบริเวณนี้สไลด์ลงไปแล้ว ก็พื้นที่นี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่ง เนื่องจากว่าพื้นที่นี้เนี่ยมันเป็นปัญหา ในเขตอยู่ในตั้งอยู่ในเขตของทางหลวง อุทยานทหาร เวลาเราเข้าไปประสานงานเราก็ต้องประสานงานทั้ง3หน่วยงาน แต่กรมทางเนี่ยไม่มีปัญหากรมทางเนี่ยเขาก็โอเคเขาก็ยินดีแล้ว แต่ทางอุทยานท่านก็บอกว่าก็ต้องใช้ระเบียบของอุทยานเหมือนเดิม เราก็ ซีเมนต์ก็ไม่ได้ เครื่องจักรใหญ่ก็เข้าไม่ได้ แล้วทำยังไง ทหารเขาทางทหารท่านก็บอกว่าโอเคไม่มีปัญหาทำเลยถ้าอุทยานว่ายังไงเขาก็ว่าตามกัน เราก็ต้องใช้วิธีเข้าไปคุยกับท่านอุทยานนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่เกิด landslide อันนี้ก็เป็นทำการสำรวจนะครับเราก็ออกแบบสำรวจไปทำการสำรวจก่อนอันดับแรกเลยสำรวจว่ามันพื้นที่ เอาข้อมูลจริงๆเนี่ยไปคุยกับทางหัวหน้าอุทยานนะครับเพราะว่า ต้องชี้แจงความจริงให้ท่านทุกอย่างว่าถ้าไม่ทำมันจะเกิดอะไรขึ้น1 2 3นะฮะ นี่ครับอันนี้ก็ที่ผมบอกนะเป็นรอย crack เกิดขึ้น แล้วก็เก็บข้อมูลในพื้นที่นะครับ แล้วก็วิเคราะห์เสถียรภาพตาม flowchart ที่ทางท่านอาจารย์สุทธิศักดิ์ได้แนะนำมาใน ตอนที่ไปสำรวจด้วยกันนะครับก็เราก็วิเคราะห์ตามขั้นตอน flowchart อะไรต่างๆออกมา คือในเบื้องต้นเนี่ยเราพบว่าในบริเวณนี้ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตก อยู่แบบสภาพปกติเนี่ย ถ้า run โปรแกรมตาม KU slope ออกมาแล้วเนี่ยมันก็อยู่ได้5 safety factor ก็อยู่ที่ 5.4 คือก็อยู่ได้เพราะว่ามันมากกว่า 1.3 อยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไร แต่พอฝนตกนะครับ มันกลายเป็นว่าพื้นที่ตรงนี้มันมีแนวโน้มว่า จากข้อมูลสถิติน้ำฝนย้อนหลัง3ปีปรากฏว่าพื้นที่ตรงนี้มันมีปริมาณฝนตกที่ค่อนข้างหนัก นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ถึงคาดการณ์ล่วงหน้าว่าถ้าฝนตกในที่มากกว่า200มิลลิเมตรต่อวันเนี่ย แล้วก็เอาเข้าโปรแกรมเนี่ย มันอยู่ไม่ได้ฮะมันโปรแกรม safety factor มันอยู่ที่ 0.99 เองอย่างนี้วิบัติแน่นอนพังแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ทาง กรมทรัพย์นะครับได้พื้นที่จุดเสี่ยงที่จะเกิด landslide นี่ก็เป็นข้อมูลน้ำฝนนะครับบริเวณ ไฮไลท์สีแดงนี่ก็คือ สถานีวัดน้ำฝนที่ใกล้เคียงบริเวณจุดนั้นมากที่สุดนะฮะ แล้วก็มาเข้าโปรแกรมสูตรคำนวณตารางคำนวณตามคำแนะนำของท่านทางอาจารย์สุทธิศักดิ์นะครับ ก็ปรากฏว่าความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นที่จะเกิดณจุดนี้ก็คือ 97.74% นะฮะ มาดูว่าถ้ามันเกิดแล้วมันจะเกิดผลอะไรกับตัวท่อนะฮะเนี่ยฮะตัวท่ออยู่นี่ อันนี้คือขอบการวิบัติ แน่นอนครับถ้าวิบัติก็คือดึงท่อลงไปแน่นอน แล้วก็เกิด overstrength ขึ้นอย่างแน่นอนตามที่เราได้คำนวณมานะครับ มีการสำรวจแล้วก็ดีไซน์เบื้องต้นก่อนนะครับ ว่าจะทำยังไงภายใต้ข้อกำหนดของกรมอุทยาน ก็แน่นอนครับเราก็ใช้วิธีเดิมที่เราเคยทำแล้วในบริเวณป่าก็คือ cut slope เอาทำเป็นลักษณะของกระสอบ ซึ่งกระสอบของเราก็ได้พัฒนามานะครับทางท่านดร.สมเกียรติ ตันสำริดนะครับ ท่านได้ดีไซน์เป็นลักษณะของกระสอบปีก รู้สึกว่ารู้สึก ดีไซน์พร้อมกับท่านอาจารย์อภินิติด้วยนะฮะท่านดร.อภินิติวันนี้ก็มาด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านมาแล้วด้วย ก็ทำเป็นลักษณะกระสอบมีปีก เรียงเป็นขั้นบันไดนะฮะนะครับเป็นลักษณะเรียงกระสอบ เสาเข็ม เป็นปูนก็ไม่ได้ เป็นซีเมนต์ก็ไม่ได้ เราบอกว่า เราขอเป็นซีเมนต์ได้ไหมท่านก็บอกว่าไม่ได้ ทางกรมอุทยานก็ยืนยันว่าต้องเป็นวัสดุธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเสาเข็มไอ้ตัวนี้เราก็ต้องดีไซน์ใหม่ เอาเป็นเสาสนแทน เสาไม้สนแทนนะครับ เป็นปักเป็นสลับฟันปลาเพื่อกันบริเวณที่จะพัง แล้วก็รวมทั้งการดีไซน์ในเรื่องของการปลูก berm ปลูกหญ้าแฝกนะครับ อันนี้ก็คือบริเวณที่ยังไม่เกิดการสไลด์ของดินเนี่ยเราก็จะเป็นการตัด cut slope ออกมา แล้วก็มีการดีไซน์ปลูกเป็น berm รางหญ้าแฝก ทีนี้ไอ้ตัวรางหญ้าแฝกเนี่ยตัวที่เราดีไซน์ขึ้นมาเพิ่มเติมก็คือว่า ไอ้รากหญ้าแฝกเนี่ย เวลาเราปลูกครั้งแรกเนี่ยมัน ไม่ได้ protection อะไรมากนะเพราะว่ารากของเขายังไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นเราจึงดีไซน์ว่างั้นเราทำไม้ไผ่ให้ดีไซน์เป็นลักษณะของ ป้องกัน landslide ในระดับตื้นไว้ก่อน คือไม้ไผ่เนี่ยเราก็จะเจาะรู แล้วดินใส่ พอดินใส่ไปเนี่ย หญ้าแฝกเนี่ยของเขาเวลาเขาเติบโตขึ้นมาเนี่ยรากของเขาก็จะออกตามเนี่ยฮะตามไม้ไผ่ แล้วก็จะยึดดินได้ พอรากแฝกยึดดินได้ ไม้ไผ่ก็จะบุสลายพอดี นะฮะไอ้ตัวนี้ก็เป็นวิธีที่เราพัฒนาขึ้นมาร่วมกับทางผู้รับเหมานะครับ คิดว่า ตอนแรกที่ปลูกหญ้าแฝกลงไปเลยเนี่ย ปรากฏว่าฝนตกมา ไปทั้งยวงเลย สไลด์ไปทั้งยวงเลย เพราะว่างั้นเราบอกว่าหญ้าแฝกเนี่ยมัน คนส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดว่าปลูกหญ้าแฝกแล้วจะต้อง protection ได้ คือจริงๆ protection ได้ครับ แต่ว่าต้องให้เวลาเขานิดนึง เพราะฉะนั้นไอ้ตัวกระบอกไม้ไผ่แล้วก็ใส่หญ้าแฝกเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของ พยุง ผมเรียกว่าช่วยพยุงของรากหญ้าแฝกก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น ตัว detail ที่จะ วางกระสอบนะครับแต่ว่ามีท่อระบายน้ำออกจากพื้นที่ไอ้ส่วนที่เป็น layer เนี่ยเราก็จะปลูกเป็นจะปูผ้าพลาสติกนะฮะเพื่อที่จะ drain น้ำออกนะครับอันนี้ก็เป็น berm ระบายน้ำ พอเราดีไซน์แล้วก็เราเอาเข้าโปรแกรม KU Slope ปรากฏว่าค่า Safety Factor เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1.3 นะครับก็ผ่านนะครับก็ทำการเริ่ม ก่อสร้างอันนี้ก็ก่อสร้าง ก็เริ่มแรกท่านอุทยานก็ไม่ยอมนะครับแต่ว่าเราก็ใช้วิธีอธิบายให้ท่านจน ท่านคงรำคาญผมนะครับเพราะว่าผมก็ไปหาท่านแทบทุกวันท่านบอกงั้นก็ทำไปแต่ว่าขออย่างเดียวอย่าใช้วัสดุแปลกปลอม ก็คือในเรื่องของซีเมนต์อย่างเดียวแต่ว่าพวกกระสอบพวกอะไรใช้ได้ เครื่องจักรก็ใช้ได้บ้างนะฮะท่านบอกว่าใช้ได้บ้างตามสมควร ซึ่งทางเราก็โอเคถ้าสมควรตามสมควรเราก็เสียสมควร3ชั้น ไอ้ชั้นบนเนี่ยก็ใช้แรงงานคนได้ก็ใช้แรงงานคนนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็ใช้เครื่องจักรนะครับตอนนี้เพราะว่าไอ้จุดนี้เราต้องเร่งการทำงานให้เร็วที่สุดเพราะว่าให้มันทันก่อนช่วงหน้าฝนหนักนะฮะ นี่ครับ บริเวณด้านล่างนี่ก็จะทำเป็นกล่องแกรเบียนนะฮะกล่องแกรเบียนที่เพราะกล่องแกรเบียนเนี่ยทำได้เพราะว่าเราคุยกับ ในบริเวณจากขอบทางมาถึงกล่องแกรเบียนเนี่ยเป็นเขตของกรมทาง กรมทางไม่มีปัญหาเราก็ใช้วัสดุเป็นกล่องแกรเบียนได้แต่ถัดจากกรมทางเนี่ยทางอุทยานไม่ยอมนะฮะ ไม่ยอมเราก็ต้องใช้เป็นเทคนิคลักษณะของการใช้พฤกษศาสตร์ทางวิศวกรรมเข้ามาช่วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่ เกิดขึ้นก็คือทางน้ำเนี่ยมันไหลผ่านตัดกับแนวท่อซึ่งทางน้ำมันเวลามันแคบๆเนี่ยเวลาน้ำมันไหลมันก็จะกัดลึกแล้วก็มีการไหลเร็วทำให้กัดเซาะบริเวณแนวท่ออันนี้คือแผ่นสแลบที่ทับกับตัวก่อนจะถึงตัวท่อส่งก๊าซนะครับท่อส่งก๊าซก็ลึกจากตรงนี้ไปประมาณสัก50 เซน อันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่จุดเสี่ยงอีกจุดหนึ่ง เพราะว่าตามข้อกำหนดของมาตรฐาน ASME 31.1 เนี่ย 31.8 นะฮะก็เขาบอกว่าไม่ covering เนี่ยต้องไม่น้อยกว่า1 เมตรนะอันนี้มัน ไม่ได้มาตรฐาน เราจึง นะครับดีไซน์แล้วก็ทำเป็นลักษณะของเรียงรองคอนกรีตขึ้นมา แล้วก็ขยายทางน้ำให้มันกว้างขึ้นอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่เห็นได้ทั่วไปแล้วก็ปลูกหญ้าแฝกเสริมขั้นบันไดนะครับ อันนี้คือกิจกรรมประกาศโอเคในส่วนของผมก็มีเท่านี้ครับ ไม่ทราบว่ามี
ครับขอบคุณครับ เนื่องจากว่าเวลาอาจจะ เลทมานิดหน่อยนะครับ แต่ว่าพอดีมีคำถามจากข้างล่างขึ้นมานิดนึง ซึ่งคิดว่าไม่น่าจะใช้เวลา ตอบนานนะครับ ผมขออนุญาตมีคำถามถามเรื่องกระสอบครับ อาจจะเป็นรูปแบบแรก เขาถามว่า กระสอบเนี่ยทำจากวัสดุใด ถึงมีความทนทาน หรือว่าตอนนั้นก็ใช้กระสอบแบบธรรมดาแล้วก็มีการซ่อมแซมครับ
ต คือเรื่องกระสอบเนี่ยเป็นเรื่องที่เรา เรียกได้ว่าลองผิดลองถูกกันมาเยอะนะฮะเริ่มแรกเนี่ยก็คือเป็นกระสอบเขาเรียกว่ากระสอบป่านใช่ไหมฮะใช้ปอนะฮะ ที่ใช้ปอทำทีนี้ไอ้ตัวนั้นน่ะปรากฏว่าทำไปประมาณไม่ถึงปีพัง เพราะมันเปื่อยสลาย เราจึงเปลี่ยนมาเป็นกระสอบปุ๋ยที่เป็นลักษณะของ มีเป็นใยพลาสติกนะฮะซึ่งทางอุทยานก็อันนี้เราก็ที่เขาทีแรกเขาบอกว่าห้าม แต่เราบอกว่าขอเหอะ เพราะบริเวณที่เป็นกระสอบเนี่ยเราจะไม่เห็นให้เห็นกระสอบเราจะใช้เป็นลักษณะการปลูกหญ้าแฝกหรือปลูกเป็นดินไม่ให้เห็นเลยท่านก็อนุญาต มันก็ใช้ได้อายุของเขาก็จะอยู่ประมาณ 3-4 ปีมันก็เป็นผลที่จะสะท้อนกลับว่าพอกระสอบมันเปื่อย 3-4 ปีปรากฏว่าไอ้จุดที่เราซ่อมไปแล้วแล้วมันพังขึ้นอีกนั่นเพราะว่ากระสอบมันเปื่อย แล้วก็วิวัฒนาการมาอีกก็เป็นกระสอบมีปีก ที่ทางท่านดร.ทรงเกียรติได้ดีไซน์ออกมากระสอบมีปีกก็เป็นวัสดุที่ ดีขึ้นมาหน่อย ตัวอายุของกระสอบเนี่ยที่ดีไซน์ไว้ก็คือประมาณ10 ปี นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ไม่ ทราบว่าตอบตรงคำถามหรือเปล่า
ถูกต้องครับถูกต้องเท่าที่ผมทราบมากระสอบมีปีกนี้ไม่แน่ใจจะเป็นใยสังเคราะห์แล้วมีพวกคาร์บอนแบล็ก
ใช่ครับใช่ครับ
อยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับทน
ครับ
UV นะ
ครับครับโอเคครับขอบคุณมากครับลำดับถัดไปขออนุญาต รองศาสตราจารย์ดร.สุทธิศักดิ์มอบของที่ระลึกอีกครั้งครับ